ตัวอย่างแรกครับจากการสุ่มตัวอย่างครอบครัวในกรุงเทพมหานครหนึ่งร้อยครอบครัวเพื่อสอบถามจำนวนเครื่องรับโทรทัศน์ที่มีใช้ในครัวเรือนครับได้ค่าเฉลี่ยนะครับ สองจุดแปดสี่ ต้องการทดสอบคำกล่าวอ้างที่ว่าครอบครัวในกรุงเทพมหานครมีเครื่องรับโทรทัศน์เฉลี่ยไม่น้อยกว่าสามเครื่อง เมื่อทราบส่วนเบี่ยงมาตรฐานของประชากรซิกมาเท่ากับจุดแปด ในที่นี้เราต้องการทดสอบว่าเครื่องรับโทรทัศน์เฉลี่ยไม่น้อยกว่าสามไม่น้อยกว่าสามก็คือ มากกว่าหรือเท่ากับนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งสมมติฐาน เอส ศูนย์ เป็นมิวมากกว่าหรือเท่ากับสามสมมติฐานแย้งก็จะเป็นมิวน้อยกว่าสามนั่นเองครับ อ่าแล้วไปดูกำหนด อัลฟาเป็นจุดศูนย์ห้าเมื่ออัลฟาเป็นจุดศูนย์ห้า เอ่อเนื่องจาก ส่วนเบี่ยงเบนของประชากรหรือซิกมานี่ครับสถิติทดสอบก็คือ Z อ่าเป็น Z หาบริเวณวิกฤตบริเวณปฏิเสธ Z อยู่เป็นการทดสอบทางเดียวทางด้านน้อยกว่าทางด้านซ้ายนะครับบริเวณปฏิเสธอยู่ด้านซ้าย อัลฟากับจุดศูนย์ห้า ถ้าจุดศูนย์ห้าถ้าตรงนี้จุดศูนย์ห้าค่า Z ก็จะเป็น หนึ่งจุดหกสี่ห้า นะครับ อ่า หนึ่งจุดหกสี่ห้า เพราะฉะนั้นแต่มันอยู่ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นลบ หนึ่งจุดหกสี่ห้า ครับ เราจะปฏิเสธ เอส ศูนย์ เมื่อ Z ที่คำนวณน้อยกว่าลบ หนึ่งจุดหกสี่ห้า อ่า Z คำนวณ ได้ Z เท่ากับ x bar ลบมิวส่วนด้วยซิกมาส่วน root n ก็คือ สองจุดแปดสี่ ลบมิวทดสอบครับคือสามนั่นเองส่วนด้วย ศูนย์จุดแปด คือซิกมาที่กำหนดให้ส่วนด้วย root n คือ root หนึ่งร้อยคำนวณออกมาได้ลบ สองจุดศูนย์ พอดีครับ ลบ สองจุดศูนย์ พอดีตกบริเวณปฏิเสธนั่นคือมันอยู่ข้างในเข้ามาตรงนี้ครับปฏิเสธนั่นคือ ครอบครัวในกรุงเทพมหานครมีเครื่องรับโทรทัศน์เฉลี่ยน้อยกว่าสามเครื่องอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับจุดศูนย์ห้าครับ หรือเราอาจจะพิจารณาจากค่า p ก็ได้ ซึ่งค่า p ก็คือเราหาค่า p แล้วก็จากตารางหรือจากคอมพิวเตอร์แล้วเปรียบเทียบค่า p กับค่าอัลฟาถ้า p น้อยกว่าอัลฟาเราก็จะปฏิเสธแต่ถ้าค่า p มากกว่า หรือเท่ากับอัลฟาเราก็จะยอมรับ เอส ศูนย์ ครับซึ่งค่า p คือความน่าจะเป็นที่ได้สถิติทดสอบมากกว่าหรือ น้อยกว่าค่าสถิติทดสอบที่ได้มาเมื่อ เอส ศูนย์ เป็นจริง ครับ อย่างตัวอย่างที่ผ่านมาครับ ค่า p ก็คือค่าความน่าจะเป็นที่ค่าเฉลี่ยตัวอย่างจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ สองจุดแปดสี่ นั่นเอง เมื่อมิวเป็น สามจุดศูนย์ ครับหรือความน่าจะเป็นที่ x bar จะน้อยกว่า สองจุดแปดสี่ เมื่อมิวเท่ากับ สามจุดศูนย์ เปลี่ยน x bar เป็น z คำนวณออกมาคือความน่าจะเป็นที่ z จะน้อยกว่าลบสองนั่นเอง เราก็เปิดตารางมาครับพื้นที่ที่อยู่ตรงนี้ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์สองสองแปด นั่นคือค่า p นั่นเองครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นค่า p ที่ได้มันน้อยกว่าอัลฟาเราจึงปฏิเสธ เอส ศูนย์ นั่นเองเช่นกันครับ ซึ่งโดยทั่วไปโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะให้ค่า p ออกมาครับ ตัวอย่างต่อไปครับเป็นการทดสอบทางเดียวด้านขวานะ มีผู้กล่าวอ้างว่าผู้ใช้โทรศัพท์ของบริษัทใช้โทรศัพท์เฉลี่ยไม่เกิน ห้าสิบสอง นาทีต่อสัปดาห์บริษัทจึงทำการทดสอบคำกล่าวอ้างนี้จึงสุ่มตัวอย่างมา สามสิบหก คนได้ค่าเฉลี่ย ห้าสิบสามจุดหนึ่ง สมมติว่าทราบส่วนเบี่ยงเบนของประชากรเป็น สิบ หรือซิกมาเท่ากับ สิบ ในที่นี้เราต้องการทดสอบว่าค่าเฉลี่ยไม่เกิน ห้าสิบ ไม่เกินก็คือ น้อยกว่าหรือเท่ากับเพราะฉะนั้นสมมติฐานก็จะตั้งเป็น เอส ศูนย์ ก็คือมิวน้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบสอง แย้งก็คือมิวมากกว่า ห้าสิบสอง เกินนั่นเองนะครับ จากเราตั้งสมมติฐานเสร็จก็กำหนดอัลฟาเป็นในที่เรากำหนดเป็นจุดหนึ่งแล้วกันอัลฟาเป็นจุดหนึ่ง สถิติทดสอบเนื่องจากเราทราบส่วนเบี่ยงเบนของประชากร อ่าสถิติทดสอบจึงเป็น z ครับ z เท่ากับ x bar ลบ mu ส่วนด้วยซิกมาส่วน root n x bar ก็คือ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง ลบ mu ทดสอบ mu ก็คือ ห้าสิบสอง ส่วนด้วยซิกมาที่ให้มาคือ สิบ ส่วนด้วย root n ก็คือ root
สามสิบหกคำนวณมาได้ครับ ศูนย์จุดหกหก
ต่อไปมาดูหาบริเวณปฏิเสธครับ z บริเวณปฏิเสธค่าเฉลี่ยอยู่ตรงกลาง เป็นการทดสอบทางเดียวทางขวาครับบริเวณปฏิเสธอยู่ทางขวามือ อ่าครับอัลฟาเป็นจุดหนึ่ง บริเวณปฏิเสธก็คือตั้งแต่ตรงนี้มาบริเวณยอมรับก็คือด้านซ้ายมือนี้มาครับ บวกค่าวิกฤตที่จะแบ่งบริเวณยอมรับกับปฏิเสธออกจากกัน ก็ต้องหาจากตารางครับ ไปหาจากตารางอัลฟาตรงนี้เป็นจุดหนึ่งเอาทราบทั้งนี้จุดหนึ่งเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเก้าจากซ้ายมือมาก็เป็นจุดเก้าแต่ตรงนี้เป็นจุดห้าตรงนี้ก็จะเป็นจุดสี่อาจจะดูตารางครับตรงค่า z เป็นเท่าไหร่ที่ทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นจุดสี่ก็จะเห็นว่ามีอยู่จุดสามเก้าเก้าเจ็ดไม่มีจุดสี่ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ นั่นคือพื้นที่ที่ต้องการตรงนี้คือ จุดสี่เพราะฉะนั้นค่า z ที่ได้ก็คือ หนึ่งจุดสองแปด นั่นเองสองแปดให้ค่าเป็นค่าวิกฤตนะครับก็กลับไปที่กราฟของเราได้ z เท่ากับ หนึ่งจุดสองแปด เป็นค่าวิกฤต แต่ค่าที่เราคำนวณได้ครับ
หกหก
มันน้อยกว่าค่าวิกฤตเพราะฉะนั้นเราก็จะยอมรับ เอส ศูนย์ ครับนั่นคือไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะปฏิเสธ เอส ศูนย์ เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยก็จะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบสอง นั่นเองครับ กรณีที่เราจะพิจารณาค่า p นะครับก็เช่นกันครับ ค่า p ก็เทียบกับอัลฟาเนื่องจากค่า p ที่คำนวณได้เป็น
สองสี่สี่หก
อัลฟาที่กำหนด อัลฟาเราเป็นจุดหนึ่ง คือค่า p มากกว่า อัลฟาครับเราจึงยอมรับ เอส ศูนย์ นั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งครับการทดสอบสองทาง ค่าเฉลี่ยค่าเช่าโรงแรมในเมืองนิวยอร์กเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบแปด เหรียญต่อคืนสุ่มตัวอย่างโรงแรมมา ยี่สิบห้า แห่งปรากฏว่าได้ค่าเฉลี่ยเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า เหรียญ และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ S เท่ากับ สิบห้าจุดสี่ เหรียญจงทดสอบที่ระดับนัยสำคัญอัลฟาระดับ จุดศูนย์ห้า ถ้าประชากรมีการแจกแจงแบบปกติ นั่นคือเราต้องการทดสอบว่าค่าเฉลี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ไหมนั่นคือมิวเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กับมิวไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นั่นเอง จากโจทย์นะครับ เรากำหนดอัลฟาเป็นจุดศูนย์ห้าเราสุ่มตัวอย่างมา n เท่ากับ ยี่สิบห้า ไม่ทราบส่วนเบี่ยงเบนของประชากรหรือไม่ทราบซิกมาเราก็ใช้ t สถิติทดสอบคือ t t เท่ากับ x bar ลบ mu s ส่วน root n แทนค่าลงไปคำนวณได้เท่ากับ หนึ่งจุดสี่หก ครับ ไปดูบริเวณวิกฤตครับของ t บริเวณวิกฤตก็ต้องเป็นการทดสอบสองทางเพราะฉะนั้นอัลฟาต้องถูกหารสองออก บริเวณปฏิเสธก็จะมีสองด้านด้วยกันอัลฟาส่วนสองก็จะได้ด้านละจุดศูนย์สองห้า เราก็จะไปหาค่าวิกฤตที่ t จุดศูนย์สองห้าครับ t จุดศูนย์สองห้า degree of freedom n ลบหนึ่งก็คือยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบห้าลบหนึ่งเป็นยี่สิบสี่เปิดตารางได้ สองจุดศูนย์หกสามเก้า ด้านซ้ายมือก็จะเป็นลบ สองจุดศูนย์หกสามเก้า ด้านขวามือก็จะเป็น สองจุดศูนย์หกสามเก้า นะครับ ซึ่งค่าที่เราคำนวณได้ หนึ่งจุดสี่หก ตกบริเวณยอมรับครับ เพราะฉะนั้นเราจะยอมรับ เอส ศูนย์ ที่จะปฏิเสธ เอส ศูนย์ ครับนั่นคือค่าเฉลี่ยค่าห้องพักในเมืองนิวยอร์กเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เหรียญอยู่ นั่นเองครับ